สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้แอดชลดาค่ะวิ่งให้เด่น 3 เด่น 4 เด่น 8 2 ตัว 0 8 8 3 8 4 8 5 8 7 8 9 ค่ะ ต่อมาเลขลับวงในค่ะ 3 ตัว 8 3 2 2 ตัว 8 3 8 2 3 2 8 0 เลขลับเฉพาะวงใน 3 ตัว 302 2 ตัว 30 20 32 37 ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนคนโคราชค่ะ ให้เด่น 9 เด่น 0 เด่น 1 ค่ะ ต่อมาแอดมาลีค่ะวิ่งบนให้เด่น 0 เด่น 6 2 ตัวบน 20 26 30 36 70 76 ค่ะ ต่อมาแอดซันนี่ค่ะวิ่งให้เด่น 0 2 ตัว 0 1 0 3 0 7 9 1 9 3 9 7 9 0 9 8 0 8 3 ตัว 0 8 0 1 7 0 8 7 0 4 1 0 1 9 3 ค่ะ มาแอด wut ค่ะเลขวิ่งล่างงวดที่ผ่านมาเข้า 7 ค่ะงวดนี้ให้เด่น 1 เด่น 6 ค่ะ ต่อมาบารมีพญาครุฑค่ะ 3 ตัว 401 402 2 ตัว 40 41 02 01 กัน 51 ค่ะ ต่อมาแอดเนตพารวยเขาวิ่งให้เด่น 8 2 ตัว 8 1 8 5 8 9 8 7 ค่ะ ต่อมาแอดเนตพารวยค่ะ 3 ตัว 8 5 0 9 5 0 2 ตัว 8 0 8 5 5 0 9 5 9 0 ค่ะ ต่อมาอาจารย์ไก่แก้วเขาวิ่งให้เด่น 0 เด่น 3 เด่น 4 2 ตัว 0 4 0 6 0 8 0 7 0 9 3 6 3 8 3 9 3 4 4 0 4 7 4 8 4 9 ค่ะ ต่อมาแอดมิสเตอร์บอลค่ะงวดที่ผ่านมาเขา 73 ล่างค่ะงวดนี้วิ่งให้เด่น 9 2 ตัว 0 9 1 9 9 2 9 5 0 8 1 8 8 2 8 5 3 ตัว 5 1 9 6 1 9 7 1 9 5 9 2 6 9 2 7 9 2 ค่ะ ต่อมาแอดเจค่ะ 2 ตัวล่างมี 1 5 1 6 1 7 1 8 2 5 2 6 2 7 2 8 3 5 3 6 3 7 3 8 4 5 4 6 4 7 4 8 ค่ะ ส่วนวันนี้งวดที่ผ่านมาเข้า 26 บนค่ะ งวดนี้วิ่งให้เด่น 0 เด่น 4 เด่น 3 3 ตัว 6 4 0 2 ตัว 4 0 3 0 4 3 6 3 ค่ะ ต่อมาแอดคมค่ะ 2 ตัวบนล่างชุดเต็ม save ไว้ค่ะ ต่อมาแอด wut ค่ะ 2 ตัวล่างเข้ามา 2 งวดค่ะ งวดนี้วิ่งล่างให้เด่น 1 เด่น 8 2 ตัวล่าง 8 1 7 1 8 9 8 3 กัน 9 1 4 1 8 2 ค่ะ ต่อมาเทพทันใจค่ะ save ไว้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ